กลับมาพบกับพวกเรานะครับในคุณมีที่เรามีทางนะครับเบรกสาม
อืม
แบบดีมีโดนอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามลงทุนเกี่ยวกับความงามกัน
มีโดน ครับ
อ่า
ว่าเป็นยังไงเพราะโอ้โหวันนี้ตลาดมาแรงเหลือเกิน
เยอะเยอะแยะไปหมดเลยต้องมีความรู้
ซึ่งวันนี้นะครับ มีอาจารย์เต๋านะที่ได้ออกแบบเนี่ยเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเยอะ
ประสบการณ์จริงเลย
ใช่เราก็เอามาเล่าให้
ครับ
ครับ
ฟังกัน
อืม
เมื่อกี้ช่วงเบรกที่ผ่านมานะครับเราได้คลี่คลายและในแง่ของพื้นที่ที่เหมาะสม
สิ่งที่ ครับ สิ่งที่ควร
ครับ
ที่จะเลือก
จะคำนึงก่อนถ้าในการที่เข้าไปดูพื้นที่ในการธุรกิจของเรานะฮะนะครับเรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไร
ใช่ อืม ทีนี้มาถึงขั้นตอนการออกแบบแล้วเมื่อกี้อาจารย์เต๋าบอกเลยบอกว่ามีเวลาเดือนครึ่งพร้อมก่อสร้าง
อ่า หูยน้อยมากอ่ะเป็นผมผมไม่
ครับ
น้อยมาก
ทำผมไม่ทำจริงๆ
ใช่
เหนื่อย
ผมว่าอย่างเดียวเลยเพื่อเงินคุณ
อ๋อ
ครับเพื่อปากเพื่อท้อง
ต้องทำเพื่อเพื่อต่อคุณทำยังไงและวิธีการออกแบบเป็นยังไงเจ้าของให้อะไรบ้างที่เราจะต้องทำ
อ่า
ทีนี้ หลังจากที่เราดูสถานที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมก็ถามความต้องการ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เจ้าของได้ทิ้งคำถามไว้ผมว่า
ครับ
พอดีมีเก้าอี้มีเฟอร์นิเจอร์เก่า
อืม
อ่าก็คือต้อง reuse แหละ เอามาใช้ได้บ้างหรือเปล่า
ครับ อืม
ทีนี้ผมก็เลยขอดูเขาก็ส่งทำการบ้านมาอีกแล้วน่า
ครับ
ครับ
รักส่งรูปมาส่งอะไรมา
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่รูป
ครับ
มีตัวอย่าง
อืม ผมเริ่มเห็นรูปแล้ว
นี่ครับ นี่เป็น
อืม
อืม
เก้าอี้เก่าของคุณปุ๊กที่บ้าน
ครับ
มันไม่ได้ใช้คือหนัก
ไม้ดีเลยนะไม้เลยนะ
โอ้โหตัวนี้หนักมากไม้ทั้งชิ้น
เชื่อ เชื่อผมไหมคือผมว่าเราเราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดอ่ะ
ครับ
ครับ
อืมอืม
คือบางทีเราของที่เรามีใช้อยู่ที่บ้านแล้วเราคิดว่าเอ๊ะมันไปใช้ที่อื่นได้ไหมหรือ
มันน่าจะใช้ประโยชน์ได้
นั่นน่ะสิ
เสียดาย
บางโครงการต้องซื้อใหม่หมดหรือเปล่าอาจารย์เต๋ามันยังไงกัน
เสียดาย เออ
ใช่ คือบางอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย คือบางอย่างมันไม่ใช่แค่เสียดาย บางอย่างมันมี story มันมีเรื่องราวสำหรับครอบครัวที่เสียดายคุณ
โอ้โหโรแมนติกนะ
อ
พ่อให้อะไรให้
เนี่ย โรืแมนติก
ม
ผมก็เลยอ่าเดี๋ยวเราลองดูว่าใช้ได้ไหม แต่ผมก็ต้องบอกเขาไว้ก่อนว่า ขอดูภาพรวมก่อนว่ามันสุดท้ายมันจะใช้ได้ไหม
ครับ
ก็ไม่พยายามที่จะยัดหรือไม่ยัดอะนะฮะ
ครับ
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 ทีนี้อ่ะ
แต่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยถ้าสังเกตดูดีเมื่อกี้มันออกคลาสสิกหน่อยๆอ่า
เรา อ่า
อ่าเป็น
ไม่เป็นไรมาแล้วเดี๋ยว
นะฮะ
solid wood อ่า
เดี๋ยวดูดีกว่าว่าอาจารย์เต๋าจะเอาไอ้ความคลาสสิกเนี่ยไปใช้ยังไง
ที่มีอยู่แล้วเป็นโจทย์เนี่ยมันทำยังไง
อ่าครับ
ครับ
ไปดูที่แปลนกันเลย
โอเค
อ่า
ทีนี้ผมก็วางเป็นแปลนมาให้เขา
ครับ
ครับ
เราก็จะเห็นนะฮะ ทางขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นทางเดินหน้าร้านเมื่อสักครู่ที่มีกระเบื้องสีส้มๆนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เห็นไหมร้านสองห้อง เข้าไป เขาจะใช้ช่วงที่อยู่ด้านบนมุมขวา
ครับ
เป็นส่วนเคาน์เตอร์
ครับ
นะครับ เขาต้องการเคาน์เตอร์ หลังเคาน์เตอร์ต้องการวางผลิตภัณฑ์
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
มีตู้เย็น
ขายของกันนิดหน่อยอ่า
นิดหน่อยนิดหน่อย
ทิปเมนต์อะไรทั้งหลายอะไรอย่างงี้
ยืน ยืนจ่ายตังค์แล้วมีของวางกดดันนิดนึง
ครับ
อืม
เอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้มันดี มัน
มัน
ซื้อซะ
ใช่
หอมแล้วซื้ออะ
หน่อย
มันปะทะมันต้องอยู่ในจุดที่โฆษณาได้แบบ
ต้องซื้อกลับบ้าน อ่าอ่าอ่า
ครับ
มีกลยุทธ์นิดหนึ่ง เขาขอวาง
อ่า
ครับ
ไว้ตรงนั้น ก็จะมีตู้เย็นมีอะไรต่าง
ครับ
ก่อนไปถึงตรงนั้นผมอยากรู้มากผมเห็นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นเลยพื้นที่อย่างนี้เขาเช่ากันกี่ตังค์คุณโทนี่ผมถามหน่อย
เออพื้นที่มันเท่าไหร่อ่ะคุณเต๋า
พื้นที่กี่ตารางเมตรคุณ
ๆเอ่อเดี๋ยวนะฮะ
เออเห็นนะ
ประมาณหกสิบตารางเมตรผมดูแล้ว
ประมาณประมาณนั้น
หกสิบ
ครับ
ประมาณนั้น
หกสิบตารางเมตร
ประมาณเกือบแปดคูณแปดตารางเมตร
แปดแปดอ่าหกสิบหกสิบตารางเมตรหกสิบตารางเมตร
แปดแปดหกสี่ประมาณหกสิบตารางเมตร เขาเช่ากันประมาณเท่าไหร่หรือว่ามันควรจะเป็นยังไงคุณโทนี่
เออแล้วแต่ทำเลราคาเนี่ยบอกบอกเป็นสูตรสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ทำเลเพราะว่าค่าทำผมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทำเลด้วย
ครับ
อย่างบางทีถ้าเราไปเนี่ยฮะบางร้านเนี่ยถ้าอยู่ริมถนนธรรมดามันอาจจะราคาตัดทีนึงแค่สองร้อยห้าสิบ
อืม
อยู่ในห้างอาจจะเป็นสามร้อยห้าสิบ
เออสี่ร้อยฮะ
ใช่ไหมฮะอ่าถ้าอยู่ในอาคารสำนักงานหรืออยู่ในคอมเพล็กซ์อาจจะราคาแพงขึ้นมันก็ตามค่าเช่า
ครับ
ครับ
พวกนี้แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเขาคิดเป็นตารางเมตร
อืม
ถ้าเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยเขาจะคิดตารางเมตรถ้าเป็นเป็นตึกแถวเขาจะเหมาเช่าทั้งตึก
ครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นซึ่งซึ่งเราต้องเอาตัวเนี้ยมาคิดดูว่าค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยเราคิดดูแล้วเนี่ย วันหนึ่งหรือว่าเราสามารถรับคนได้ทั้งหมดกี่หัว
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะแล้วตีออกมาแล้วเนี่ยต้องต่อหัวเนี่ยเท่าไหร่ราคาใกล้เคียงเนี่ยสามารถทำให้เราสร้างรายได้ได้ไหม
ครับ
ตรงนี้น่าสนใจที่ผมถามคุณโทนี่แล้วก็ให้คุณเต๋าอธิบายเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกนะมันเป็นเหมือนต้นทุนเราเลย
อืม
นี่คือต้นทุนต่อเดือนคุณ
ใช่ที่ต้องจ่าย ทุกเดือน
fixed cost fixed cost เนี่ย fixed cost
และคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันเป็นการลงทุนตกแต่งเนี่ยมันสมมติผมถามหน่อยมันแสนหนึ่งสองแสนสามแสน
ครับ อืม
ครับ
มันจะอยู่ตรงไหนล่ะ
ใช่
อ่า
เพราะนั้นมันคือจุดคุ้มทุนหรือการคืนทุน
ครับ
ใช่ครับ
พอเราเอาต่อเดือนเนี่ยนะไปบวกกันสมมติปีหนึ่งอ่ะเรามี
อืม
อืม
ลงทุนปีหนึ่งค่าเช่าเท่านี้
ครับ
ค่าน้ำไฟประมาณเท่านี้
ใช่เพราะพวกนี้ทั้งเป่าทั้งตัดทั้งสระทั้งซอยมีทั้งน้ำทั้งไฟ
ใช่ เพราะฉะนั้น
น้ำไฟแอร์ต้องแรงเลยเพราะ
แอร์อีก
ใช่ใช่ใช่
ว่า
เออ
ใช่
เพราะว่าเครื่องดาวเนี่ยแอร์ต้องแรงนะนะ
ใช่ต้องเย็นฉ่ำไม่งั้นมัน
เพราะเพราะเพราะว่าเครื่องใช่
ละอุมันจะละอุ
แล้วกินแอร์เพราะว่ามันชื้น
ครับ
ครับ
อืม
มีน้ำ
และอีกส่วนหนึ่งนะพอเราลงทุนอย่างนั้นแล้วสมมติเคสนี้ก่อนเกี่ยวกับตัดผมก่อนคุณลองเอานี่มาดูเลยช่างตัดผมคุณจ้างเดือนเท่าไหร่
ครับ อ่า
ใช่ไหมสมมติว่าเรา
อุ้ยไม่ถูก
ใช่
จ้างเขา
นะเออ
กี่คนใช่ไหมเดือนเท่าไหร่มันก็มารวม
แล้วยังมีค่าค่าที่ต้องให้พิเศษต่อหัวอีกนะ
ใช่
อ่าว่าถ้าฝีมือเขาดีเขาจะมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ถ้า อ c เซสซอรี่อะน้ำยาครีมสระ
ใช่ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราพยายามบอกตรงนี้ครับพอเรารวมกันทั้งหมดเราจะเห็นเลยครับว่าต่อเดือนหรือต่อปีเราจะเสียตังค์
ไม่ถูก
ครับ
เท่าไหร่
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะกลับมาประเมินได้เลยครับว่าควรจะต้องการกี่ที่นั่ง
ครับ อืม
อ่า
อ่าคุณเห็นไหมว่ากี่ที่นั่งสี่ที่นั่ง
อยู่ที่นั่ง
ครับ
สมมตินะสามปีคืนทุนนานไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ครับ
เพราะนั้นเอ้ยอาจจะต้องเพิ่มเป็นหกที่นั่ง
ครับใช่
ใช่
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่านี่ก็เป็นประเด็นที่ดีที่ก่อนทำธุรกิจคือไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียวนะ
ต้องศึกษา
ศึกษาแล้วดู
ไม่อย่างนั้นเอาเงินไปทิ้ง
พื้นที่แล้วอย่างหนึ่ง
จุกจุก
พื้นที่ของเราบางทีเหมาะกับหกที่แต่
ครับ
อืม
คุณต้องบอกแปดเห็นไหมมันเกี่ยวกับการออกแบบแล้วว่าเป็นยังไง
ครับ
อืม
กลับไปดูที่แปลนกันคุณเต๋าคุณออกแบบกี่ที่นั่งแล้วว่ามันมีมุมมองยังไงบ้างในแต่ละส่วน
ครับ
ครับก็คืออย่างที่เริ่มมาเมื่อกี้เราไปถึงเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย เขาก็อยากจะได้โต๊ะกลางที่เราเห็นเป็นเม็ดถั่วผมเรียกเม็ดถั่วแล้วกัน
ครับ
เป็นเป็นเป็นเม็ดถั่วนะฮะที่ที่ชี้อยู่
อืม ครับ
เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาขอเอาไว้สำหรับดัดไดเรียบร้อยแล้วเขามานั่งจะแจกหนังสือเดี๋ยวนี้เป็น iPad เลยนะที่ร้าน
อือหือ
มี iPad
ฮะ
อ่ามามามานั่งไง
โอ้โห
มันเทรนไงครับมานั่งดูเล่นไประหว่างรอผมเพราะว่ามันบางบางกิจกรรมมันต้องใช้เวลารอ
เพลินเลยนะเพลินเลย เพลินเพลินเลย
พอมันใช้เวลารอมันก็
อืม
อ่าเช่นกัดสีผม
ต้องมีมุม
ดรายผม
อ่าใช่
อ่า
ตัดสีผม
ดัดลอนอะไรอย่างเงี้ยอ่ากัดสีเปลี่ยนสี
บางทีไม่ได้มาคนเดียวมีแฟนมาด้วยก็ต้องนั่งหาที่มุมที่นั่ง
อืมโอเคเออ
อ๋อ
เขานึกถึงวิธีกิจกรรมอย่างเงี้ยฮะมันไม่ใช่ต่างคนมาถึงก็ตั้งหน้าตั้งตาตัดแล้วกลับ
น่ารักดีนะ อุ้ยร้านนี้ค่อนข้างตลาดบนนะเนี่ย
ลงทุนนะ
ตลาด
อืม
ตลาด
โอ้ครับ
บนคุณ
บนนะตลาดบนเลย
ครับถ้าได้ไปตัดแล้วจะรู้เลยว่าเขาก็ไม่ธรรมดาไง
เฮ้ยตลาดบนเลยนะ
และอีกส่วนหนึ่งคือพอเราเห็น
มัน มันก็คือการฆ่าเวลา
เอ้ย
เราเห็นเครื่องมือเนี่ยผมพูดจริงเลยเราก็เราก็
ครับ
ครับ
รู้แล้วล่ะว่าเขาเขาให้เวลาในการพักผ่อนเราได้คือไปทำเนี่ยเดี๋ยวสวยแน่นอน
อืม
ครับ
ครับ
และอีกข้อหนึ่งคือค่าเวลาในการพักผ่อนได้ผมไปเนี่ยผมพูดจริงผมเข้าร้านตัดผมนะคุณเข้าหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอะไรไม่ให้ผมอ่าน
อืม
ผมเจอแต่แม็กซิม
ผมไม่อ่านผมอ่านคู่สร้างคู่สมอย่างเดียว
แม็กซิมเลย
ดูดวงอย่างเดียว
แนวผมนี่ดูดวงก่อนว่าชีวิตเป็นยังไง
เอฟเอชเอ็มอะไรเงี้ยนั่นหน้าผมเป็นไงไม่รู้มีหนังสือนี้
แต่
โอ้
ผมอ่านอืม
เป็นไม่ได้แต่ว่าพอเป็น iPad คุณเลือกได้
อ่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ดูข่าวเล่นเกม
อ่า
Facebook Social Network
อืม
ใช่
มันมันกลายเป็นเพิ่มมูลค่า
เออดีฉลาด
ครับครับ
แต่ในทางกลับกันระวัง
ฉลาด
iPad หาย
เพราะว่าอะไรครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้
ตัดห้าร้อยขึ้นสองสามหมื่นหาย
ประเทศประเทศไทยจะน่ารักคือจะมีโซ่
ซิมิโซ
จริงปะเนี่ย
จะมีโซ่เกี่ยวไว้ไม่ผมว่าอนาคตเผื่อไว้เผื่อไว้
จริงเหรอ
เอาแล้วเป็นไงต่ออ่ะ
น่ารัก
ครับ
สมมติอันนี้ผมเห็นเลยคุณวางไว้สีที่นั่งมุมทางซ้ายมันคืออะไรอ่ะคุณ
นี่อะไรฮะ
มุมทางซ้ายตรงนั้นเนี่ย
เออ
ซ้ายบนหรือซ้ายล่าง
ใช่
ซ้ายล่างนะครับเห็นไหมฮะที่เรียงกันหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ที่เห็นเนี่ยคือที่นั่ง
ครับ
ตัดผมแน่นอน
อ่าที่นั่งตัดผม
ตัดผมแน่นอนหันหน้ามีกระจกนะครับต้องการสักสี่
แน่นอนแน่นอนกระจก ครับ
ครับ
นะครับเอ่อด้วยความจำกัดของพื้นที่ด้วยว่าเต็มที่ได้สักเท่าไหร่แต่ยังไม่แน่นเกินไป
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ด้านซ้ายสุดมันติดกระจกตรงนี้เขาบอกว่าอยากให้เป็นห้องพักของเขาเรียกอาจารย์
ครับ อ๋อ
ช่าง
ครับ
ช่างตัดผม
ที่เขาอ่าเขาอยากจะมีห้องเห็นไหมฮะเขาต้องการเขาเขาคิดถึงว่าจริงๆพอตัดไปนานๆบางทีมันเกิด
สตาฟสตาฟ
มันล้า
ความเหนื่อยล้าอาจจะต้องนั่งพักผ่อนเขาก็จะมีมุมไว้ให้ช่าง
ครับอ่า
ให้ผ่อนคลายทานอาหารบ้างอะไรบ้าง
ผ่อนคลาย
ครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีโซนของเตียงอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่เตียงอาบน้ำสระผมแหมถึงก็อาบน้ำกันเลยทีเดียวครับ
ใช่ไหมฮะ สระผม
ซึ่งผมต้องบอกให้มันเป็นส่วนที่อาจจะเปียกได้
ใช่ใช่
ใช่
ครับ
เป็นส่วนที่กันน้ำกระเด็นมีแน่นอน
ไหมคุณ แล้ว
ใช่
ครับ
คุณทำไงคุณออกแบบยังไงตรงนี้
คือตอนแรกเนี่ยพอพอพูดถึงเรื่องเปียกเราก็เอ๊ะวัสดุที่ปูพื้นเราจะใช้อะไรได้บ้าง
อืม
ด้วยความเป็นพื้นเดิมเนี่ยมันใส่อะไรน้ำหนักเพิ่มไม่ได้กระเบื้องไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะทรุด
ครับ
ครับ
ลงไปหรือเปล่าเกิดทรุดที่ผมข่าวใหญ่เลยผมก็เลยเลือกเขาอยากได้ดิบๆเป็นปูนๆจะไปฉาบหน้าใหม่น้ำหนักก็อาจจะเยอะ
อ่า อ๋อ
ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วเราจบกันที่กระเบื้องยาง
อืม
อ๋อ
แต่ texture ขอเลือกที่เป็นดูเป็นปูนปูน
อืม
ครับ
เราก็ส่งตัวอย่างกันมาดูสรุปว่าโอเครับได้ชอบ
อ๋อ ครับ
อืม
นะครับเราก็เลยเป็นกระเบื้องยางซึ่งสามารถโดน
โดนน้ำได้
โดนน้ำได้โดนน้ำได้
อ๋อโดนโดน
ต้องต้องทาอะไรเคลือบลูกอีกทีไหมฮะ
มันจะมีการลงแว็ก
อ๋
อ๋อ
อ่ามันจะมีการเคลือบแว็กก่อนเลยสักสองหรือสามชั้นนะครับ
อ อืมเพราะกันน้ำซึมเข้าไปตามรอยกระเบื้อง
ใช่ใช่ครับแต่นิดนึงครับ
ครับ
มีการถกเถียงกันเรื่องว่ากระเบื้องยางลงแว็ก
ครับ
แล้วน้ำยาเคมีของอุปกรณ์สระผม
ใช่
อ๋อ
กัดผม
ไหมเออ
อ่าอ่าอ่า
ที่กัดน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมบอกได้เลยว่ากัด
อืม
แต่อ้าวถ้ากัดแล้วทำยังไงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นี้สุดท้ายเราเลือก texture กระเบื้องที่กระดำกระด่าง
อ๋อเป็นรอยก็เป็นไป
อ๋อ
ก็ก็เป็นไปรับได้มันก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้ดูแล้วเอ้ยเป็นรอยน่าเกลียด
เลย ช่างมัน ครับ
ให้มันเป็นให้มันเป็นเจตนาไปเลย
ครับ เจตนาเป็น texture ไป
โอ้คุณร้าย
ครับ
อ่าอ่าครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเทคนิคในการนิดนึง
ร้ายร้าย
อืมละเอียดนั่น
ครับ
ทีนี้
ละมุนละไมนะเนี่ย
โอ้ครับมันรีบครับงานนี้ผมก็ต้องอัดกันเต็มเวลา
อืม
ครับ
และอีกส่วนนึงก็คือเป็นส่วนที่เห็นกลมๆก็คือเป็นพรมส่วนนั้นคือเขาอยากจะมีมุมที่ไปเช็คสวย
อืม
อ๋อทั้งตัว
อ่าเช็คสวย
อ๋อ
ทั้งตัว
นะครับแล้วก็มีตู้เอ่อ
ครับ
ขายเสื้อเขาอาจจะมีแขวนเสื้อหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ขั้นอยู่
อืม
นะครับมีตู้เก็บของ
ผม
ซึ่งฮะ
ครับผมเชื่อว่าธุรกิจเนี่ยนะแต่ละธุรกิจจะมีวิธีการจัดพื้นที่ต่าง
ครับ
ครับ
กันเอาไปประยุกต์แล้วกันท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับซาลอนคือทำผมเยอะหน่อย
อ่า ครับ
อืม
แต่ถ้าสปงสปาอาจจะเปลี่ยนไปนะ
วิธีคิดก็จะต่างไป
ใช่
ครับ
ครับ
แต่นี้เรายกตัวอย่างมาให้ดูกับการใช้พื้นที่
ถูกครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูรูปที่เหลือว่าเป็นยังไงบ้างนี่หน้าร้าน
นะครับ ได้
อ่
นะครับ
อื
า
เห็นไหมเริ่มมีเห็นบรรยากาศที่หมุนๆแล้ว
ม เฮ้ยผมชอบไอ้หมุนๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะ
อืม
อ่า
เมื่อก่อนน่ารักดีเป็น
นะฮะนี่เป็น image แต่ตอนพอไปใส่หน้างานจริงๆนี่เขาเลือกหัวที่หมุนๆเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเหมือนเหล็กดัดๆหน่อยให้มันเข้ากับบรรยากาศอาคาร
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ครับ
อ่าก็จะไม่ใช่แบบนี้เห็นไหมฮะมองหน้าร้านเข้าไปต่อไปครับ
ครับ
อ่านี่เป็นมุมเห็นไหมฮะจะเห็นที่นั่งเรียงกัน
นี่ภายใน ครับ
นะครับมุมซ้ายก็เป็นที่นั่งมุมขวาก็มุมก็โต๊ะกลางมีกระจกโค้งๆกลมๆมี chandelier ห้อยลงมาสร้างบรรยากาศ
ตรงกลางมีกระจกอ๋อ
ผมถามตรงนี้หน่อยหนึ่งคุณเต๋า
ครับ
ครับ
เมื่อกี้จากแบรนด์เหลือมันพูดถึงเรื่องการใช้พื้นที่ซะเยอะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันใช่แล้วก็คือเรื่องแบรนด์ด้วยล่ะ
ครับ
จากที่เมื่อกี้คุณบอกว่าจะขายคำว่า Eco ใช่ไหม
ครับ
อือฮึอือฮึ
ดูสิ่งแวดล้อม
อ่า
ดูเพื่อธรรมชาติดูการนำของเก่ามาใช้แล้ว
ครับ
อืม
มันจะมาสู่แบรนด์ตรงนี้ได้ยังไง
ท่านผู้ชมจะเห็นทางด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะครับเป็นผนังสีน้ำตาล
อ่าฮะ
ครับ
สุดท้ายแล้วทำยังไงให้ผนัง ราคาถูกแต่ว่า
ดูดี
เอานะดูมีอันลุกเล่นขึ้นมาหน่อย
ครับ
อืม
ผมใช้ไม้อัด ช่างบ้านเราเนี่ยนะฮะมันจะมีลายเป็นลายภูเขาลายอะไรก็แล้วแต่
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
จะมาพลิกไปพลิกมาทำปูดนิดปูดหน่อย
ครับ
ครับ
แค่เอาไม้อัดมาตัดแล้วก็ปูดแล้วทาเลกเกอร์สามครั้งบ้างสองครั้งบ้างมันก็จะเกิดความเข้มความด่างไม่เท่ากัน
อืม
อืม
โอ
มัน้ก็มันก็เป็น
น่ารักครับ
ผืนนี้มันก็จะลงทุนแค่ไม้อัดแค่โครง
ครับ
แต่มีลูกเล่นละ
อืม
อืม
ซึ่งเจ้าของเขาบอกเออโอเคละเริ่มใช้วัสดุอย่างนี้ละ
อืม
ครับ
นะครับแล้วไปต่อครับเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่ง เห็นไหมฮะผนังทางด้านขวานะฮะท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเส้นๆตั้งครับอันนั้นนะฮะ
ครับ
ผมบอกช่างกับเจ้าของว่า ผมขอนิดนึงเอาเศษคิ้วไม้ เล็กๆคิ้วไม้ตามท้องตลาดเล็กบ้างใหญ่บ้างบัวไม้ที่เศษ
อืม ครับ
คือคิ้วไม้บัวไม้ที่ติดนะครับอยู่ระหว่างผนังกับเพดาน
ทิ้งนี่แหละ
ครับ
อ่า
หรือระหว่างพื้นกับผนัง
ครับ
ครับ
เศษเศษของมันที่เขาตัดทิ้งช่างตัดทิ้งแล้วผมว่า
อืม
อ่าฮะ
เยอะแยะเลยนะบางโพง
เยอะเลยเยอะเลย
ครับครับ
บางโพ
นี่ระบุเลยว่าพี่ไปต้องไปซื้อใหม่นะเพราะต้นเจ้าของก็ต้องการลดต้นทุน
อืม
ครับ
พี่มีเหลืออยู่แล้วผมไปดูกันถึงหน้างานเลยมีใช่ไหมเอาประมาณเนี้ยพี่เขาเลือกมาปุ๊บแล้วเขาเอามาตีเรียงกัน
อืม
อืม
แรนดอม
ครับ
สีเข้มมั่งอ่อนมั่งเข้มมั่งอ่อนมั่งแล้วลงแลกเกอร์ทีนี้กลายเป็นผนังที่
ครับ เป็น texture แปลก
เศษไม้ที่มันเริ่มพอโดนแสงเข้าไปมันเริ่มแบบมี
น่ารักดีน่ารักดี
อืม
มิติแล้ว
จากของไม่มีค่าคุณดู
ครับ
ก็มี add value ครับ
เอามาจัดเรียงใหม่เออน่าสนใจ
อืม
เห็นไหมทั้งหมดนี้
โอเค
อ่าฮะ
ตอนนี้ใช้เศษวัสดุหมดเลย
ผมผมถามนี้ผมเห็นภาพนี้คุณผนังไอ้เพดานพูดผิดเพดานนี่เขียวงี้เลยเหรอ
ครับ เขียว
เพราะอะไร
โอ้โห
โอ้
เขียวเพราะอะไรร้านเขาชื่อนามูแฮนามูภาษาเกาหลีแปลว่าต้นไม้กำลังเติบโต
อ๋อ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
มันก็เลย
โรแมนติกอ่ะ
มันก็เลยเป็นสีเขียวเราคุยกันเอาสีเขียวไว้ผนังเขียวทางด้านนู้นแล้วก็จะมีต้นไม้อะไรเพ้นมา
ครับ
อืม
อ๋อครับ
โอเค
ครับ
นะ
เห็นไหมฮะ
ภาพรวมผมว่าก็
เห็นไหม
ระดับหนึ่งนะ
มีแล้วก็ใช้ม่านเนี่ยแหละ
อืม
มีม่านมีอะไรกั้นซึ่งม่านก็ไม่แพงรางมุงรางม่านก็ไม่ยาก
อืมครับ
แรนดอมไฟที่แขวนหน่อยซื้อจากฮาร์ดแวร์ทั่วๆไป
ครับ
อ่าฮะ
เอาแบบถ้าซื้อมาเหมือนๆกันก็อาจจะน่าเบื่อ
ครับ
ครับ
แต่ซื้อมาไซส์ใกล้เคียงกันแต่ random หน่อยไอ้นี่แหลมอัน
อืม
อืม
นี้กลมอันนี้อะไรพอเรียงกันปุ๊บแล้วภาพรวมมันรู้สึกมันสนุกขึ้น
ครับ
ครับ
มันดูมีลูกเล่นไม่เนียบจนเกินไปเพราะนั้นท่าน
ครับ ครับ
ครับ
ผู้ชมคงเห็นแล้วว่าภาพที่คลี่คลายระหว่างการจัดพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เราเช่าเอามา
ครับ ใช่
อืม
เอามาคิดเงินแล้วก็ภาพที่เราอยากให้ปรากฏมันเริ่มเห็นชัดแล้ว
อ่าใช่ ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับวันนี้เราถ่ายเทปกันนะครับไม่ไม่ต้องมีช่วงตอบปัญหาฝากคำถามไว้พวกเราที่
ครับ
Facebook
ถูกนะครับ
นะครับดู
ครับ
อืมวีแซด
ที วีแซด นะครับแล้วก็
ที่ Gmail นะครับ
Gmail นะครับก็ w w w ก็คือเข้า Gmail นะครับแล้วก็
ครับ
ดู ที วี แซด แอท จีเมล ดอท คอม
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นติดต่อพวกเราฝากคำถามไว้ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูร้านจริงๆเลยว่าจะเป็นยังไง
ครับ
จะดับไม่ดับน่า
ฮ่า
นี่
นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ